ครับ
อาถามมา
ได้ครับ
อยู่กับสี่วันแล้ว
ก็คือเรากำลังจะมาติดตามผลนะครับของการปลูก แตงโมนะครับในพื้นที่การปลูกทุเรียนคือพื้น พืชเศรษฐกิจหลักที่นี่ที่แปลงของท่านDrGon Sukkasemนะครับเรากำลังจะปลูกทุเรียนเป็นหลักวันนี้เรากำลังอยู่กับผู้ที่เชี่ยวชาญและดูแลนะครับในการปลูกแตงโมโดยเฉพาะของเราในสวนท่านDrGon
ใช่ค่ะ
Sukkasemนะครับผมขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับพี่แดงนะครับ RD สองห้าหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แดงอีกทีหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเลนาเกษมพลคารนะคะอาสาสมัครของมูลนิธิสวน ทุเรียนของDrGon Sukkasemค่ะ
ครับ พี่แดงได้มีเอ่อเขาเรียกว่าภารกิจหลักในการดูแลที่สวนที่นี่คือแตงโมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่เราเริ่มปลูกแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
เริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ค่ะ
ถึงวันนี้แล้ว
ค่ะ
มีมีอะไรอยากจะบอกเล่ากับท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปของท่านDrGon Sukkasemหรือแม้กระทั่งบอกเล่ากับท่านประธานของเราให้ท่านรู้สึกว่าเราทุ่มเทกับงานยังไงบ้าง
วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะว่า เมล็ดแตงโมของเราได้โผล่ขึ้นมาพ้นดินแล้วค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่เรามีได้มีการเก็บภาพให้เห็นนะครับเราจะมีภาพประกอบเวลาเราพูดคุยกันได้เห็นว่าแตงโมออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับภายในเวลาประมาณห้าวัน
ค่ะ มันขึ้นไม่ไหวอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะสี่วัน
ก็คือตามสี่วันมาตรฐานก็คือ สามถึงห้าวัน
อันนี้สวยมาก
ก็ก็เป็นที่ สบายใจในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าพี่แดงยืนยันใช่ไหมครับว่าสวนของท่านดรกรเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย
ค่ะ ยังค่ะยังไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างเลยเฉพาะสารเคมีนะคะ
ครับ ครับ มีแต่การใช้โดรนกับ RD สองห้าหนึ่ง ในการฉีดพ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าแผนกฉีดโดรนที่ฉีดพ่น นั่นนะคะเขาจะฉีดพ่น
ครับ
เกือบทุกวันเวลาเช้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เป็นการยืนยันจากพี่แดงที่ดูแลจากที่นี่นะครับว่าไม่ใช่สารตัวอื่นนะครับเพราะใช้สารที่เป็นพิษกับโดรนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำงานกันอยู่อย่างนี้
ค่ะ
เอ่อแล้ว พี่แดงได้รับการมอบหมายให้ดูแลทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมดกี่กี่หลุมครับ
มัน โคเอ่อโคกทุเรียนนี่มันทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณพันเศษๆครับ
พันเศษๆก็สองพันหลุม
สองพัน สองพันก็คือสองเท่าของทุเรียน
สองสองเท่าของทุเรียนค่ะ
อ่า โอเค
เพราะว่าโคกหนึ่งมันมีสองหลุม
อืม
ค่ะ
เป็นแนวคิดของท่านDrGon Sukkasemซึ่ง เรายังจะไม่รอว่าจะรอผลผลิตจากทุเรียนนะครับนอกจากจะมีกล้วยแล้วระยะกลางแล้วก็คือแตงโมคือระยะสั้นที่เราจะได้ผลิตผลออกมานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไปตามที่วางแผนกันไว้นะครับก็ออกมาอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจ
ดีใจมากค่ะเมื่อเช้านี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็มองหลุมแตงโมที่ตัวเองได้ขุดแล้วก็หยอดเมล็ดไว้นะคะ
ครับ ครับ
เห็นเมล็ดแทงโผล่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหดีใจค่ะ
ครับ
<laughs> ชัยโยอยู่กันก่อน
ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็สมกับที่ท่าน DrGon ได้ให้ความความไว้วางใจนะครับ ในการดูแลสวน เดี๋ยวเราจะพากันท่านผู้ชมไปติดตามพื้นที่ในการปลูก ต้นกล้วยนะครับ
ค่ะ
ในแปลงนี้ครับว่ามันมีการพัฒนาการยังไงบ้างแล้ว นะครับ พี่แดงเดี๋ยวรบกวนพาพวกเราไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อต้นกล้วย ได้ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเราติดตามกันครับผม